สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ไผ่ปลูกใช้ลำเผาข้าวหลามค่ะ ถือว่ากระแสของไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ ก็กำลังเป็นที่นิยมเลยในช่วงนี้ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจค่ะ นอกจากจะปลูกเพื่อใช้ลำเองได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถจำหน่ายนะคะ ขายลำได้ เนื่องจากว่ากระแสของการเผาข้าวหลามนะคะ ก็กำลังเป็นที่นิยมเลยในช่วงนี้ ต้นพันธุ์ที่เห็นนะคะ คือแข็งแรงสมบูรณ์ สำหรับท่านที่กำลังมองหาต้นพันธุ์ไผ่ไปปลูกเพื่อใช้ลำเผาข้าวหลามนะคะ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียว ไผ่ที่ใช้ลำเผาข้าวหลามนะคะ ของทางสวนตอนนี้มีอยู่2สายพันธุ์นะคะ คือไผ่ข้าวหลามกาบแดง ซึ่งเป็นตัวนี้นะคะ และก็อีกหนึ่งตัวเป็นไผ่ข้าวหลามเปาะค่ะ ไผ่ที่เยื่อไม้เหนียวนุ่มนะคะ เมื่อใช้เผาข้าวหลามแล้วเยื่อเขาจะให้กลิ่นที่หอมนะคะ เมื่อเราแกะก็จะทำให้เยื่อไม่ขาด ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาสอบถามกับทางสวนได้เลยที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ติดตามคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้ค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ